วันนี้ก็ หลักการแปลก็มาดู ศัพท์ที่นิยมเรียงไว้หน้าประธาน ศัพท์ที่นิยมเรียงไว้หน้าประธาน ก็คือคำขยายชนิดต่างๆ แล้วก็ ที่นิยมเรียงไว้ต้นประโยคทีเดียวนะต้นประโยคเลยนะ ให้จำไว้ หนึ่งก็เป็นศัพท์กาลสัตตมี รวมทั้งนิบาตบอกกาลด้วย สองก็เป็นศัพท์วิทยาธาระ สามเป็นศัพท์เหตุ สี่เป็นนิบาตบอกอุปมาอุปไมย ห้าเป็นนิบาตบอกประการ หกเป็นนิบาตบอกปริเฉท เจ็ดเป็นภาคกยังต่างๆ ตัวอย่างก็คือว่าถ้าเป็นกาลสัตตมี เช่น ตัสมิงสมเยสัทธาปริสะมัชเชธัมมันเทเสติ วันนี้ตัสมิงสมเยเป็นสัตตมีวิภัตติ อานั้นพระศาสดา ทรงแสดงธรรมอยู่ ในท่ามกลางบริษัท แล้วก็ ตถาเสนาปฏิรัญโย ปปกังอาหะคทารัญโยมัสสุงการิสสิ ตัวนี้ก็เป็นนิบาตบอกการ อานั้นเสนาบดี ถามช่างกลบทของพระราชาว่า เมื่อไรท่านจะปลงพระมัสสุของพระราชา ถามว่าตถาตัวนั้นเป็นนิบาตบอกการนิยมเรียงไว้ ต้นประโยค แล้วก็กำหนดไว้ดี ทีนี้ถ้าในประโยคเดียวกันนั้นมีทั้งนิบาตบอกการแล้วก็กาลสัตตมี นิยมเรียงนิบาตบอกการ ไว้ข้างหน้าการสัตตมีเช่น อาตาสายานาสมเยภิกขู อิโตจิโตจาสโมสริตวารัตตกัมภระสานุยา ปริคิตวาวิยะนิสีทิตวาสัตตุคุณกถางอารัปิงสุ ภานั้นในเวลาเย็นพวกภิกษุนั่งประชุมกันตามบริเวณนั้นๆ เหมือนกันด้วยม่านผ้าแดง พากันปรารภสรรเสริญพระคุณของพระศาสดา ตัวนี้คำว่าอาทาสายานาสมเยอาทานี้ก็เป็น นิบาตบอกการ สายานาสมเยก็เป็นกาลสัตตมี นิบาตบอกการก็ต้อง เรียงไว้หน้า กาลสัตตมี ต่อไปก็เป็น ตัวอย่างของวิสยาธาระวิสยาธาระก็คือแสดงที่อยู่อาศัย เช่นสาวัตถิยังเจระปัญจสตาธรรมิกาอุปาสกานามะเยสุง ได้เห็นว่าเราบาสกผู้ประพฤติธรรมจำนวนห้าร้อยคน ได้อยู่ประจำในกรุงสาวัตถี ตอนนี้ก็คือว่าสาวัตถิยามตัวนี้เป็น วิสยาทาน แล้วก็ต่อมาก็คือว่าตถาสาวัตถียังสัตตามนุสสโกติโยวสันติในคราวนั้นในพระนครสาวัตถี มีมนุษย์อยู่เจ็ดโกฏ ทีนี้ ตัวนี้เราจะเห็นว่าคำว่าตถาตัวนั้นเป็น ในการนั้นเป็น เรียกว่า นิยมเรียงเรียกาลสัตมีไว้หน้าวิทยาทานตถา เป็นกาลสัตมีสาวัตถิยังตัวนี้เป็นวิทยาทาน ทีนี้เวลาเรียงก็ต้องวางว่าตถาสาวัตถิยังนะ แล้วก็ต่อมาก็คือศัพท์เหตุศัพท์เหตุก็คือ ที่นิยมเรียงไว้หน้าเลยก็คือยัสวาตัสวา หรือเยระการเดระเตระการเดระซึ่งแปลว่า เหตุใดเหตุนั้นนะอันนี้ก็ มักเรียงไว้หน้าประโยค เช่นยัสวา ปรัสสะอัตภาเวปฏิทายกุศลวา กัตตวาสัพพปรายเดระวะคาวาภาเวตวาสัจจิกตังคะเลนะ ภาวิตุนะสักกา ทัสวาโกเยดาวะปโรดาโสภวยะ ผู้อื่นใดเล่าจะพึงเป็นที่พึ่งได้เพราะใครไม่อาจเพื่อจิตตั้งอยู่ในอัตภาพของบุคคลอื่นบำเพ็ญกุศลแล้วไปสวรรค์ได้ หรือเจริญมรรคแล้วทำให้แจ้งผลได้ทีนี้เราจะดูว่าตัวยัสวา ตัวนั้นหรือว่าตัวตัสวา เป็น เรียกว่าเป็นศัพท์เหตุที่นิยมเรียกไว้ต้นประโยคเลย ทีนี้ถ้าในประโยคเดียวกันมีทั้งศัพท์ที่เป็นกาลสัตมีแล้วก็ศัพท์เหตุ นิยมเรียกศัพท์เหตุไว้ข้างหน้าศัพท์กาลสัตมีเหตุเดชนิยมเรียกไว้หน้ากาลสัตมีเช่น ตัสมาตาทิวสาสัทธาตัสสะปริสยาโอโรเกตวาธามาเทเสโต อนุบุพิกถากัตเถสิ ตัวนี้คำว่าตัสวาตัวนั้นเป็นศัพท์เหตุตามที่ภาษาตัวนี้เป็นกาลสัตมี เวลาเรียนก็ต้องเรียนศัพท์เหตุเนี่ยไว้ข้างหน้าการสัตมีก็คือ ตัสวาไว้หน้าตามที่ภาษา เพราะฉะนั้นในวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูบริสัย ของมหาบาลกุดุพีนั้นเมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสอนุบุพิกถา แล้วก็ต่อมาที่บาทที่บอกอุปมาอุปไมย ก็คือความเปรียบเทียบนิยม เรียกว่าข้าต้นประโยชน์เลยก็คือคำว่ายะถาเอวัง สยถาติเอวัง ฉันใดฉันนั้น แม้โดยประการใดพวกนี้ก็ต้องเรียงไว้ด้านประโยคเลยนะ ตัวอย่างก็เช่นยะเตวัตุเวตังปัสสตะสถาติโสเตปาเดนะปัสสติ พวกเธอไม่เห็นพระจักขุบาลฉันใดถึงพระจักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์เหล่านั้นฉันได้เหมือนกัน ทีนี้คำว่ายะถาก็คือยะเถวะกับตถาติ ตัวนั้นต้องเรียงไว้ข้างหน้าเลย ทีนี้ว่าถ้าในประโยคเดียวกันมีทั้งศัพท์อุปมาอุปไมย แล้วก็เหตุอยู่ด้วยกัน เราก็ต้องเอาศัพท์ที่เป็นเหตุไว้ข้างหน้า เช่นตัสสมา ยะถาการตะโกพลานิคาลโตอัตตคาล ยายะพลติอัตโนคาตัตถเววะพลติ เอวาโสปิอัตโนคาตายะพลติ เพราะฉะนั้นแม้เขาก็ชื่อว่าย่อมพยายาม เพื่อล้างผลาญตัวเองดังไม้ไผ่เมื่อเพจผลก็ฆ่าตัวมัน คือเพจผลเพื่อฆ่าตัวเองฉะนั้น ตอนนี้เราจะเห็นว่าไอ้ศัพท์ว่า ยะสวาตัสวายะสวายะถา ตัวเนี้ยยะ ตัสวายะถาตัวเนี้ยเพราะนิยมเรียกตัสวาศัพท์ว่าเหตุเนี่ย ไว้ข้างหน้าแล้วก็วายะถาเนี่ยไว้ข้างหลังนิวาตวางคุณบาบาใบ วางไว้หลังเหตุแล้วก็กำหนดไว้ดีๆ อ่าแล้วก็ต่อไปก็คือนิบาตบอกประการ ยะถาเอวังยะถาตถาที่แปลว่าโดยประการใดโดยประการนั้น นิยมเรียกไว้ข้างหน้าประโยค เช่นยะถา อายังภูริสังขาตาปัญญาปวัตติเอวังอัตตาดัง นิเสวยะ ปัญญาคือภูรินี้ย่อมเจริญด้วยประการใด บุคคลพึงตั้งตนไว้ด้วยประการนั้นตอนนี้ก็มุ่งหมายให้ดูศัพท์ ที่เป็นนิบาตที่บอกประการคือยะถากับเอวัง นิยมเรียกไว้ข้างหน้าเลยยะถาเอวัง ยะถาอายังภูริสาขาตากับเอวังอัตตาดานิเวสยะ ทีนี้ก็กำหนดดีๆทีนี้ว่า ถ้านิบาตบอกประการและศัพท์เหตุที่อยู่ในประโยคเดียวกันก็นิยมเรียงศัพท์เหตุเดียวไว้ข้างหน้านิบาตบอกประการ ทีนี้ให้กำหนดสั้นๆว่าไอ้ศัพท์เหตุนี่ ส่วนมากนิยมไว้ข้างหน้าเลยนิยมไว้ข้างหน้า เช่นตัวอย่างว่าตัสมายถาโสสุธาโตโหติ สถานทเวตโพพจนะโตดานจะเป็นอาตนฝึกดีแล้วด้วยประการใด บุคคลฝึกตนด้วยประการนั้น ทีนี้คำว่าตัสมายถาตถาตัวนี้ตัสมาซึ่งเป็นศัพท์เหตุนิยมเรียงไว้ข้างหน้า อานิบาตที่บอกอุปมาอุปไมยก็คือยถา กับตถา ตัวนี้ก็กำหนดดีๆต่อไปนิบาตบอกปริเฉทนิบาตบอกปริเฉทก็เป็น ศัพท์จำพวกยาวะตาวะที่แปลว่าเพียงใดเพียงนั้นนิยมเรียงไว้หน้าประโยคยาวะ ตาวะ ตัวอย่างก็เช่นยาวะเมปัสสาทเจตานะปฏิกุตติตาวะเทวะปูชาการิสาวิ ไอ้คำว่ายาวะกับตาวะเทวะอันนี้ก็เป็นนิบาตบอกปริเฉทบอกการกำหนดลงไป ส่วนมากนิยมเรียงไว้ข้างหน้าก็กำหนดจำไว้ดีๆว่ายาวะตาวะ เรียงไว้ข้างหน้าเลย อันนี้ก็เป็นการเรียกว่า สำหรับศัพท์ที่นิยมเรียงไว้ข้างหน้าประโยคเลยข้างหน้าประโยคเราก็ต้องกำหนดจดจำไว้ดีๆ จำก็ ดู ดูตัวอย่างประกอบด้วยดูตัวอย่างประกอบแล้วก็จะทำให้จำได้นะ แล้วก็ต่อไปก็ เป็นพวก วิธี เรียง เรียงเขาเรียกว่า ศัพท์ที่นิยมเรียงหลังประธานเรียงหลังประธานนี่ก็คือว่า เอาเอาศัพท์ชนิดไหนก็มาเรียงหลังประธาน การแสดงอาการเคลื่อนไหวของบทประธาน ประกอบก็มี หลายอย่างในข้อความตอนหนึ่งกว่าจะจบตอนหนึ่งก็มีการใช้กิริยาหลายอย่างคือสอนก็หลายบทกิริยาชนิดนี้จะมีกี่บทก็ตาม ใช้กิริยาจิตทางนั้นการเรียนก็เรียนไปตามกระแส ที่เรียกว่าทำก่อนทำหลังวางกิริยาประเภทนี้ ไว้หลัง อยู่หน้ากิริยากุมภาคโดยส่วนมาก